โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับเป็นช่อง PUKPIK Channel วันนี้ครับเราก็อยู่กันในเกม The Last Day on Earth นะครับผมกับอยู่ในช่วงของซีซั่นที่ ยี่สิบสาม พร้อมกับวันครบรอบห้าปีของตัวเกม Last Day on Earth นั่นเอง ซึ่งวันนี้ก็ พาน้องหมาสุดน่ารักที่ผม <laughs> ไม่ได้พามานานอ่ะเอาคนดูหน่อยเร็วไม่ได้ออกมานาน เออน่ารักขึ้นน่ารัก <laughs> โอเคครับวันนี้เราก็จะมาเล่นโหมดเนื้อเรื่องบทสุดท้ายกันแล้วกันอะไรเขาสงสัยเอ๊ะทำไมมันจบแล้วเหรอเร็วจังใช่ครับอันนี้คือมันมีแค่เนี้ยอ่า คือถ้าอ่านอ่านใครอ่านตรงนี้ผมว่าอ่านแล้วโอเคแต่ผมจะอ่านให้อีกฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันผมยังไม่ได้อ่านคือเนื้อเรื่องนั่นทีโอเคมาอ่านกันก่อนครับ โอเค เริ่มจากอ่านตั้งแต่วันนู้นเลยนะที่ผมไม่ได้ลืมอ่านเลยก็คือฝ่ายที่เข้ามาจู่โจมจะเป็นพวกข้างลัทธิความเชื่อเรื่อง ยุคเรื่องยุคภัยพิบัติจะมาถึงในพวกเขาให้ใกล้ กล้าละเมิดข้อตกลงการสงบศึกแต่เป้าหมายของพวกเขายังเกินความเข้าใจของพวกเราพวกเราต้องพวกเขาน่ะต้องการอะไรจากรถบัสกันแน่อ่านี่คือจากเมื่อวานนั้นเนื้อเรื่องนะครับผมเนาะ ที่ผมไม่ได้อ่านอ๋อไม่ใช่สิอันนั้นอันอันนี้ นี่นี่เทศกาลที่จัดขึ้นและการทางฟังไว้เป็นท่าสาเหตุเกิดจากรถบัสลึกลับที่มาจอด ที่มาจากส่วนลึกของดินแดงรถล้างว่างเปล่ารถบัส ที่บรรทุกทุกอย่างไว้มีอยู่ข้างในเป็นของรางวัลแต่ต้องตัดสินใจที่เล่น อะไรที่มีคนตัดสินใจเล่นตุกติกอ่ะ ตอนนี้ก็คือประมาณแล้วโอเคในเรื่องของอันนี้คำทำนายจูลี่ไม่ได้กลับมาจากเทศกาลเมื่อคืนนี้และพวกนักขี่สงสัยว่าเธออาจจะถูกลักพาตัวไปพวกนักจู่โจมนั้นชื่นชมการลักพาตัวของ อะไรนี่ ชื่นชอบการลักพาตัวเธอไปมีผู้พบเห็นโรสเอโลเมดิโตซึ่งเป็นนักจู่โจมคนหนึ่งที่ใกล้ ที่ใกล้กับถ้ำเงียบสงบเมื่อไม่นานมานี้เป็นสภาพไอเป็นสถานที่ที่เหมาะจะเริ่มค้นหานะโอเค นี่คือเนื้อเรื่องนะครับส่วน quest เสริม อ๋อนี่คือโอเคส่งผ้าพันแผลให้จุดไฟ โอเค เดี๋ยวนะส่งผ้าพันแผลให้ใครอ่ะ อยู่ไหนคนนี้เหรออ๋อใช่ด้วย โอเค เอาละครับเราก็จะไปที่ถ้ำสงบไปที่ถ้ำเงียบสงบกันโอเค ไปกันผม let's go เนื้อเรื่องอาจจะนี้อาจจะสั้นมากนะครับผมว่าดูจากทรงแล้วโอเคไป แล้วก็ผมจะมาลองยิงเวฟนี้อีกรอบหนึ่งด้วยผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรอบสองเนี่ยจะจะยิงเนี่ยมันจะต่างมันจะมันจะโหดขึ้นไหมเดี๋ยวต้องลองเล่นดูนะครับก็ใช้อาวุธเดิมเลยที่พามาของกลางของเก่าเนี่ยที่เหลือค้างอยู่แต่เก็บของไปแล้วนะเดี๋ยวผมมาที่นี่ก่อน โอเค อย่ามา ซึ่งข้างในผมก็ไม่รู้ว่ามันจะโหดไหมแต่เมื่อวานที่เราไปดูแต่คนที่เริ่มเล่นก็น่าจะไม่โหดยกเว้นว่าไอ้ตัวนั้นครับที่ต้องพาปืนไปเนาะไอ้ตัวอ้วนนั้นแต่ยังไงผมต้องฆ่าครับเพราะว่าผมต้องจะเอาของนั้นไปใส่โต๊ะทำงานนะครับ โอเคก็อย่างน้อยก็ต้องควักเอ่อปืนมาใช้ก่อนแล้วนะ อย่างน้อยฆ่าตัวอ้วนก่อนครับผมเนาะ ที่ต้องฆ่า มันไม่มีบั๊กมันไม่มีกำแพงมาช่วยกันแต่ผมทำทำบั๊กกำแพงไปแล้วแต่นี่มันไม่มีเลยนะครับก็เลยต้องใช้เป็นเทคนิคแบบนี้ไปเนาะโอเคเดี๋ยวเรารอให้มันโหลด map เสร็จเดี๋ยวเราจะไปกันโอเคจุดไฟสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวอันนี้ตัวธรรมดาจัดการได้โอเค machete อ๋อมาอยู่ใน quest นี้ด้วยโอเคก็ทำไปเลยทีเดียวนี่นี่เนี่ยตัวเนี้ยนะครับเออผมขอตีหลังก่อนแล้วกันสักทีนึงโอเคได้อยู่แล้วก็โอเคปาด้วยโอนมาทำไมเนี่ยน้องหมาช่วยกัดด้วยโอเคถือว่ายอดเยี่ยมครับไม่ได้ฟาร์มมานาน <laughs> น้องรักผมอย่างนี้นะโอ้เออกระตุกนิดนึงผมไม่รู้ว่าในคลิปวิดีโอมันจะกระตุกไหมแต่ตอนนี้ที่ผมเล่นมันกระตุกนะครับผมเนาะโอ้ยตอนนี้ผมแนะนำว่าปืนพกนะครับไม่ต้องเอาปืนกลเหมือนผมก็ได้แต่ว่าผมเอาปืนกลมาคือจะมาเคลียร์ quest ตัวนู้นด้วยนะครับโอเคโอเคหมดละทีนี้ก็ machete เดินเข้าไปข้างในโอเคฟันทีละตัวไปผมจะเอาเต็มด้วยกระตุกมากอะตอนนี้น่าจะเพราะว่าตอนนี้สภาพอากาศมันร้อนด้วยของผมห้องผมรอตัวธรรมดามาน้องหมากัดทันทีสวบโอเคล่วงเพจนี้น้องหมาแก้นะครับผมถ้าเกิดแล้วน้องหมากัดมันตายเนี่ยเราจะได้แต้มเหมือนเดิมนะถือว่าน้องถือว่าเขาแก้แล้วนะครับผมเนาะพามาได้แล้วกันเพจนี้ไม่มันแก้มาตั้งนานแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าผมไม่ได้เอามาอยู่โอเคเราจะเคลียร์ไปทีละฝั่งไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ด้วยอย่างน้อยก็ไอ้นี้อย่างน้อยก็ตัวนี้ก็นั้นแทงทุบให้มันตีช้าหน่อยโอเคชึบช้าไปอีกอ่ะอ่ะโอ้เคลียร์เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ไปเรื่อยๆครับผมเนาะเอาซอมบี้ตัวพิเศษด้วยจะได้เก็บไอ้พวกนี้ไว้นะครับผมไม่รู้ว่าตามป่าเองมันจะมีกล่องพิเศษไหมนะผมยังไม่ได้ไปสำรวจทีเดี๋ยวต้องไปสำรวจซะหน่อยละโอเคดูซิมันใช้ไม้กี่อันนะการจุดอ๋อจุดจดแตะได้เลยไม่ต้องใช้โอเคโอเคเชือกไม่ชอบโอเคหากองไฟก่อนครับผมขอเวลาไว้หนึ่งเดี๋ยวจะเข้าไปในนั้นด้วยโอเคปรับ ล่วงโอเคไป อยู่น้ำแล้วเดี๋ยวเขาดื่มก่อนนะครับ อ้าวปวดฉี่ซะงั้น โอ้โอ้ ไม่เป็นไรเซนเซอร์ <laughs> โอเคดีนะที่มีตัวเซนเซอร์เอาไว้แบบอืมแต่ผมไม่รู้ว่า YouTube จะนั้นไหม <laughs> ผมว่าน่าจะไม่แหละเนาะโอเคเอาล่ะดื่มน้ำสักขวด เดี๋ยวให้ฉันเก็บ ไปครับ ถ้ามาที่นี่มาขุดทรายได้เลยครับผมไม่ต้องไปถึงที่นู่นแล้ว ในฤดูกาลนี้กอบโกยกำไรครับผมเอาที่ทรายมาโอเคอะไรเนี่ย ฉันฉี่จะลาดแตกอยู่แล้ว ก็เกไปฉี่ก็เกควรรีบไปสิไป โอเค ฉี่ดอกพวกอัดจื้อก็ให้จิ้มแตก <laughs> ไปฉี่ในยมโลกนะไป <laughs> อีกคนหนึ่งด้วย ฟันหลัง ปวบโอเค เดี๋ยวจุดกองไฟก่อนโอเค แล้วอีกกองหนึ่งอยู่ตรงไหนไม่รู้ โอเคโอเคโอเคคนนู้นออกมาแล้วคนนู้นออกมาแล้ว stealth mode stealth mode stealth mode <laughs> รอครับรอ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  โอเคหันหลังมาแล้วไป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  stealth mode stealth mode เข้าไป สวบโอเคล่วง เข้ามาถึงข้างในแล้วครับผมตอนตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปทีละฝั่ง ยังไงนี่ ไม่มีกุญแจก็เปิดไม่ได้หรอกฉันลองแล้วโอเค สาวน้อยจากในฝันของเราอยู่ตรงหน้าเราแล้ว ใครใครฝันถึงสาวน้อยคนนั้นบ้างล่ะ วันสิ้นโลกไกลยิ่งใกล้เวลามากแค่ไหนคุณเห็นใช่ไหม แต่ฉันเคยฝันว่าเห็นสาวน้อยคนอื่นมาก จะมากกว่าตามตรงอีก เราจะทำให้เป็นคำทำนายนั้นเป็นจริง แล้วเกิดอะไรขึ้นกับนักจู่โจมที่ไร้ความเชื่อนั่นล่ะไร้ความศรัทธานั่นล่ะฮะ เราบรรพบุรุษจะต้องภูมิใจในตัวเราสหาย ขอเติมนิดนึงนะครับเข้าใจหุบปากหน่อยได้ไหมหรืออยากจะไปอยู่ในกรงด้วยกันอีกคน ฟังฉันผู้รอบรู้ทั้งหลาย ไม่มีใครหรือที่ใดจะหยุดเราได้ทั้งนั้น มันมีรถบัสคันใหญ่อยู่ที่หุบเขาทางผ่านน่ะ แล้วมันมีเรื่องเกี่ยวกับรถบัสที่คำทำนายบ้างหรือเปล่าฮะ โอ้โหเงียบเลย โอเคก็ถือว่าพวกนี้กำลังจะโอเคโอเคบทเดิมแล้วผมว่าพวกนี้กำลังจะยึดรถบัสเพื่อทำการบางสิ่งบางอย่างนะครับผมนะตอนนี้เกี่ยวกับคำทำนายที่มันฝันเอาไว้เนาะ โอเค เอาล่ะตอนนี้เริ่มรู้แล้วนะครับว่าแต่ละอย่างมันเป็นยังไงผมก็เริ่มจัดการไปทีละคนก่อน โอเคล่วงกุญแจได้ละปลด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  ฉันเริ่มกังวลแล้วว่าที่นี่ไม่มีใครมาช่วยพวกเราซะแล้วโอเคเหลืออีกคนหนึ่งเดี๋ยวเราต้องจัดการ โอเค เอาเฮ้ย เราบรรพบุรุษต้องจะต้องภูมิใจ โอ้โห โอ้ โอ้ยแต่เองก็เยอะไป นี่ก็เยอะไป ต้องเอาปืนมาเล่นปะโถไอ้ตก อันนั้นก็เยอะไปบอกมา โอเค มา ก็บอกแล้วไงว่ามันเป็นลานสังหารชัดๆ นี่มันหลุดโลกไปเลย ไอหมอพวกไร้สาระอะไรกันพวกนั้น โอเค โชคดีจริงที่คุณมาช่วยพวกเราถึงกันมาเหรอ สิ่งที่สำคัญก็คือเราปลอดภัยและที่เหลือที่เหลือรอดได้ โอเค เอาล่ะ ไปที่นี่กันเถอะ อย่าดึงดูดความสนใจพวกนั้นก็พอ โรมิโตพยายามจะช่วยฉันแต่ก็ถูกจับได้ซะก่อนนะ อ๋อ คือจะมาช่วยแต่ถูกจับจับได้ซะก่อน โอเค พวกเขามีเนาะ อะไรนะพวกพวกพี่น้องของฉันไม่เชื่อหรอกว่าโรเมโตจะมาเชื่อฉันหรอกนะ โอเค ผมไม่รู้อ่ะ แต่ผมว่าสองคนนี้มี something แปลกๆ อืม เอาเป็นว่าค่อยไปดูตอนสัปดาห์สุดท้ายน่าจะได้รู้ความความลับสองคนนี้แน่นอนครับที่ทำไมต้องมาช่วย เพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็คนละแก๊งนะไม่ใช่แก๊งเดียวกันนะครับ ดูจากเสื้อการใส่ เอ่อ จูดี้เนี่ยเดี๋ยวน่าจะเป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์ขับนะครับ ส่วนอีกคนนึงน่าจะเป็นแก๊งผู้รอดชีวิตทั่วไปนะครับผมที่ใส่นั้นนะโอเค เอาล่ะ quest ตรงนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปที่เทศกาลกันนะครับผมเนาะ แล้วก็แต่เดี๋ยวเราผมขอตัดจากตรงนี้ไปไปที่กล่องเลยนะครับนะครับผมเนาะโอเค โอเค ผมก็ต้องต้องลาคลิปวิดีโอตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วให้ทุกคนไปได้ดูช่วงกล่องเปิดรอบสองกันเลยดีกว่า มันจะ <laughs> มันจะเลย มันจะเออ มันจะไอเทมเดิมไหมหรือมีการปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะครับผมเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง PUKPIK Channel กันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้อาจจะสั้นมากๆเพราะในเรื่องมันมีแค่นี้จริงๆนะครับผมเนาะ แต่นั่นแหละครับเสริมโดยการเปิดกล่องรอบสองดูว่ามันจะมีอะไรดีหรือเปล่าสำหรับคลิปวันนี้ก็ลากันไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่ในเนื้อเรื่องของสัปดาห์ที่สองหรืออาจจะมี trick ดีๆอาจจะมาบอกแนะนำนะครับผมนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ ไปดูกันเลยนะครับผมกับการลงกับการ กับการเปิดกล่องรอบสองนะครับผมไป let's go.
Uh, but we got to looking out for the opposition, but no good from last year. Don't bring the glass here. I put in work, no Vladimir. They want me to lose, but I can't. Mama shed like a thousand tears. Mama, I can't do that shit to waste. I pull up in Mercedes. Next year, you gon' see me pull up in the race. All I do is ball hard. Mama told me, boy, make sure you tie up your lace. Ay, when I was down bad, boy, I got on my knees, I started to pray. Now I'm breaking bread with my young veterans. He was a part of the gang. No, now he getting paid every single day. Yeah, I was hustling. I could turn an eight to a twenty-eight. Let me show you. Twelve, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, you know I got the strap. Go right up, now he getting paid every single day. Yeah, I was hustling. I could turn an eight to a twenty-eight. Let me show you. Twelve, they can kiss my ass. Yeah, see Them lights, you know I got the strap. Go right, I put the uh, I do the dash on my way to the bag, boy, you know I push the gas.
Yeah. Okay, my time is ticking. They know my rhyme is pivotal. Homie, the dash is digital, gas residual. Fire smoke like I'm leading a ritual. You bet my cash is long. I hit the gas, I'm gone. Riding my wave. I've been stuck in my zone. I'm gonna blast them all. Sliding on faith. I've been finding my ways, grinding for days. I've been out shining the hate. All of y'all wanting for praise. Stuck in a phase, light it and turn it ablaze. Yeah, homie, you don't wanna race. Nah, better to stick to your place. Yeah, want it all, I gotta taste. Yeah, push on the pedal, now I gotta skate. Yeah, all I ever known. Put me on this throne, pinnacle. Push my buttons and that motherfucker go. What you know, what you, what you own. Push it and I zone. Sonic booms, fill up room, right until the tomb. With my goons, smell the fumes. Y'all know what it do with the crew when we coming through. Y'all know better move, make it fast. Ain't no second chance coming for your ass. Turn to ash, burning rubber now. Better push the gas like.
Uh, I do the dash on my way to the bag, boy, you know I push the gas. Uh, but we got sticks for real. We looking out for the opposition, we don't do this for mass appeal. Mm, don't make me blast it still. I put in work, no Vladimir. They want me to lose, but I can't. Mama shed like a thousand tears. Mama, I can't do that shit to waste. Pull up in Mercedes. Next year, you gon' see me pull up in the race. All I know ball hard. Mama told me, boy, make sure you tie up your lace. Hey, when I was down bad, boy, I got on my knees, I started to pray. Now I'm breaking bread with my young veterans. You was a part of the gang. No, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling. I could turn an eight to a twenty-eight. Let me show you. Twelve, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, you know I got the strap. Go right up, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling, I could turn an eight to a twenty-eight. Let me show you. Twelve, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, you know I got the strap. Go right, I push the Uh, I do the dash, on my way to the bag, boy, you know I push the gas.
Okay, my time is critical. They know my rhyming is pivotal. Homie, the dash is digital, gas residual. Fire smoke like I'm leading a ritual. You bet my cash is long. I hit the gas, I'm gone. Riding my way. I've been stuck in my zone. I let I blast them all. Sliding on fate. I've been finding my ways, grinding for days. I've been out shining the hate. All of y'all wanted for praise. Stuck in a phase, light it and turn it ablaze. Yeah, homie, you don't wanna race now. Better to stick to your place. Yeah, want it all, I got a taste. Yeah, push on the pedal, now I gotta skate. Yeah, all I ever known. Put me on this throne. Pinnacle. Push my buttons and that motherfucker go. What you know, what you, what you own. Push it and I zone. Sonic booms, fill the room. Running till the tomb with my goons. Smell the fumes. Y'all know what it do with the crew when we coming through. Y'all know better move, make it fast. Ain't no second chance. Coming for your ass. Turn to ash, burning rubber now. Better push the gas like.
Uh, I do the dash, on my way to the bag, boy, you know I push the gas.